วันนี้ เราจะมาปลูก ต้นกล้วยกันนะครับ ที่เห็นตรงหน้านี่คือ กล้วยพันธุ์เตี้ยนะครับ พอดี ที่นาของ ผู้พันแอลนะครับ ข้างๆ สวนผู้พันเราเขาได้มีการปลูกต้นกล้วยไว้ ล้อมรอบที่นา ซึ่งเป็นกล้วยพันธุ์เตี้ยนะครับ แล้วก็ได้เห็นผลผลิตนะฮะแล้วก็เห็น ฟอร์มกอของเขาสวยงามนะครับ ผมไม่สูงนะครับต่อแตกพุ่ม นะฮะ แทงหน่อเป็นพุ่มสวยนะครับ ต้นใหญ่ต้นอ้วนนะครับ ขนาด เครือ มีหลายหวีด้วยกัน ดังนั้น ต้นจึง มีความประสงค์ อยากจะนำ ต้นกล้วยพันธุ์นี้เอามาปลูกในสวนนะครับ ก็เลยไป ให้นาทีเขา ทำการขุดมาให้นะครับผม เดี๋ยวเรามาปลูกต้นกล้วยกันเลยนะครับผม กำลังเล็งอยู่ โอเคตรงนี้นะฮะ โอเคขุดเลย <coughs> วันนี้ก็อากาศดีครับ ก็ไม่ร้อนมากนะครับ ก็ ทำงาน สบายๆนะครับพอดีได้ตัดหญ้าไปแล้ว4 ชั่วโมงนะฮะยังไม่เหนื่อยเลย หน่อเขา ตัดมาให้นะฮะ สวยสวยดีนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่า เวลาเขาปลูกกันเนี่ยเขาต้องหันหน้าไปทิศไหนนะฮะถ้าเกิดเป็นพวกไผ่พวกต้นไม้เนี่ยพอรู้นะต้นกล้วยต้นไม่รู้ นะฮะ มันก็ทิศไหนก็ได้มั้ยเพราะว่าเขาจะดูตามที่ตาที่เขาจะแทง หน่อกล้วยใหม่ขึ้นมา ด้านไหนแล้วก็จะสังเกตที่ตาตอนนี้ต้นดูไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ปลูกยังไงก็ฝนตก ชุ่มฉ่ำทุกวันน่าจะรอดนะครับผมเดี๋ยวให้น้ำแค่ครั้งเดียวพอแล้วก็ อาจจะมีสัปดาห์ละครั้งนะต้นละ1กระเป๋ง ต้นนี้ต้นคิดไว้ว่า ถ้าเราจะไปลงตรงแถวกลางเนี่ยมันก็ จะบดบังต้น มะม่วงนะครับเวลาเรามองมาตรงหน้าสวนมามันจะไม่สวยต้นก็เลยเอา อีกแถวหนึ่งแถวริมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ ดูแล้วก็ ตรงนี้น่าจะเหมาะ ที่สุดนะครับตรงใกล้ๆต้นอะโวคาโดนะฮะ ไม่แน่ใจว่าอะโวคาโดเนี่ยเขาชอบแดดหรือเปล่า นะฮะ ก็จะปลูกห่างประมาณสัก50 เซนนะครับประมาณ50 เซน ช่วงนี้ดีอย่างหนึ่ง สวนมันไม่ต้องทำอะไรมากแล้วต้นไม้ก็เกือบเต็มสวนหมดแล้ว เหลือแซมๆนะฮะแซมๆริมที่หน่อย โอ้ ดินมันเป็นดินสองชั้นเนี่ย ชั้นล่างมันเป็นดินคล้ายๆดิน เนี่ย ดินเหนียว โอ้โห มีทั้งราก เดี๋ยวดูนะ อะไรดิ ดินเหนียว เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆ ก็ ปลูกไปทั้งหมด 10 ต้นนะครับ 10 ต้นใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง นะครับ ก็ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าเขา จะติดใบเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวต้นจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันบ่อยๆนะครับผม